สวัสดีครับ วันนี้นำไก่พ่อพันธุ์หลักทางฟาร์ม ออกมากินหญ้าครับ
มันเป็นจั่งใดมือมันลอย
ยังคึกคักอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาถามนะครับคำถาม ใครตอบถูกจะได้ลูก ตัวนี้ไปครับ เป็นสายเลือดสอมีสุวรรณร้อยชุดลูกฟาร์มของผมที่ผมทำอยู่ ฟังคำถามกันนะครับ ผมจะถามว่า ชุดลูกฟาร์มที่ผมทำอยู่นี้ พ่อเป็นสายไหนแม่เป็นสายไหนนะครับ ขอคนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ ตอบถูกก็ได้ไก่หนุ่มไปหนึ่งตัวครับแต่ออกค่าส่งเองนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ช่องไก่ชนสวนหลังบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไก่ สาว มาแจกอีกหนึ่งตัว เป็นสายเยียครับ ฝากกดติดตามรอเลยนะครับ ประมาณสิ้นเดือนหน้าครับ มีแจกอีกหนึ่งตัวครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ